ฮัลโหลเอ้ยสวัสดีครับพบกันกับ kickkop Channel วันนี้เราก็มาจะ ทำสะพานลงจากภูเขากัน นะครับ
เนื่องจากเรา
เนื่องจากโอ้ย ที่จริงผมก็ทำแล้วแต่ว่าตรงนี้มันมี อะไรไม่รู้ขัดขวางผมเลย ไปทำตรงนั้นหน้าดีกว่า แล้วโอ้ย
เออ ทำไมคุณทำไม่ทำตรง ทำตรงนั้นก็ได้นี่
เจ๊ผม บอกสาเหตุเลยไหมทำไม ผมไม่ชอบตรงนี้ไงครับ
อ๋อ ค่ะ
ผม
เห็นได้ชัดเลยว่า
เห็นได้ชัดว่าทำไม มันมีทองเมื่อกี้ผมไปลงเหมืองมาได้เหล็กทอง และ cobblestone ด้วย
เรา เราเหล็กไปสร้าง snow golem ตามที่สัญญานะ
ก็ได้แต่ต้องทำวงล้อมก่อนอาจจะไม่ใช่วิดีโอนี้ที่ ทำ iron golem ผมชอบสร้าง snow golem มากกว่าเพราะว่า มันทำง่ายแค่หาโซนหิมะแล้วก็ใช้พวก พวกขุด
เออโฆษณา อะไรแป๊บนึงนะ ถ้าใครอยากเล่น เกมนี้ สามารถหาซื้อดาวน์โหลดได้ทั่วประเทศ
เดี๋ยวว่าง ว่างๆไปโหลด skin
กับ Too Many Item ดีกว่าจะได้
ผมโทมินี่ที่มันโหลดยาก
โอ้
งั้นเรา มาทำชุดเกราะกันก่อนเลยนะครับ
เพราะตอนนี้เหล็กเป็นสิ่งสำคัญ เฮ้ย คุณได้รถรางแล้ว
ไม่ มันไม่ค่อยสำคัญ
คุณได้หิน
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ชุดเกราะโอเค รองเท้า อ้าวเหลือสองอัน
ก็
แป๊บ รองเท้าแบบนี้สิไม่ได้ แป๊บ
เรียกมาสิ โอ้ เราได้ อี เอ็กซ์ พี
ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆนะครับ
อืมอีกอีกอันนึงทำเป็นหมวก
มีแล้ว โอเคหมวก ต่อไปก็ กางเกง
แล้วเราจะทำกัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เสร็จแล้วผมเอา ทองทำเป็นบล็อกเลย
เพราะ แต่คุณ แต่เราคุณจะเหลือเศษหนึ่งก้อนนะ เอาไว้ทำพั่วทองเหรอ
ไม่รู้สิอ๋อ
และคุณจะทำ stronghold เมื่อไหร่
ตองโฮมไปบุกทองโฮเหรอ
ใช่
อ้าว
ก็เมื่อคุณคุณไป
ผมผมจะไม่ทำ achievement ให้หมดนะครับผมจะ
ทำ achievement ที่จะ
ทำถึง อ๋ออันอันนี้มัน
อ๋อ achievement เราเคยได้แล้ว
เราเคยอันนี้แล้ว
เป็นเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเราได้หมดแล้วเหลือแค่ พวกนี้แล้วนะครับส่วนอันนี้เราค่อยทำใหม่ พวกนี้นะครับเราค่อยทำใหม่
สองอันสุดท้ายผมจะไม่ทำ เพราะ
พอถ้าเกิด
ยาก
ถ้าเกิด เฮ้ยกดผิด ถ้าเกิดถึง
ลงมาอีกครับ
มันถึง ตรงนี้และก็ตรงนี้แล้วผมจะไม่ทำ
เพราะ
เพราะว่ามันยาก
ยากมาก ยากมาก แต่เรา ถ้าอันพวกนี้
ถ้าเกิดเป็นไปได้ถ้าเกิดจะ จานนี้ก็ไปลง Too Many Item มา Creative Mode แล้วก็นี้ และผมก็จะจบซีซั่นหนึ่งตรงนั้นแหละถ้าเกิด โหลด Too Many Item ได้
คุณอย่า
เอา
ดีที่ เราใช้เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดเจ็ดเหมือนเดิม เวอร์ชันนี้อาจจะมีบั๊ก ที่ใครตกลงมาแล้ว
นิดหนึ่ง
ให้โดนจับ
อาจจะมีบั๊กวัวออก ไปแล้วแล้วก็วัวเข้ามาใหม่
เดี๋ยวคุณก็เก็บทีหลังดีไหม
เก็บ เลยเอา
ที่จริงคุณสามารถโดดทำสกายบล็อกได้นะครับ
แต่แมปขอยังไม่อัดจนกว่า จนกว่าจะสอบเสร็จ
ถ้ามี
เดี๋ยว เดี๋ยววิดีโอหน้าค่อยถ่ายเกมหนึ่งแล้วกันนะเป็นเกมเถ้าแก่น้อยเนี่ยแหละครับ เดี๋ยว
ทำ
วิดีโออันเก่าๆผมจะทิ้งไว้ที่โจอี้สลาสิบสี่นะครับ โอ้ยโอ้ย แล้วก็บั๊กอันนี้ด้วยนะครับ
บักเดินเดินเอง
บั๊กอยู่ดีๆเดินเอง
เออ
ต้องเราต้องกดอันนี้เพื่อให้มันหยุดเดินนะครับ
ที่ที่เราใช้เวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดเจ็ดไม่มีบั๊กอะไรมาก
บางคนบั๊กแสงมันก็คือ มันมีรูแล้วมันเป็นสีดำไม่ใช่นะครับบั๊กแสง มันอาจอาจจะเป็น
บางคนบอกว่าเฮ้ยบั๊กแรง เวอร์ชันใหม่แก้บั๊กแรงแล้วไง
โอ้ย ยุงกัดคัน
ที่ที่เราไม่มี โอเคดูเวลาก่อน คุณอัดได้หกนาทียี่สิบแปดแล้วนะครับ
ทุกเกือบทุกวิดีโอผมจะ
อัดเกินห้า
ถามว่าถามถามว่าเหลือกี่นาทีแล้วเพราะว่าถ้าเกิด ให้ผู้ ถ่ายมา ทำอะไรนี้ มันก็จะยุ่งยากเลย มาถามกัน
ที่จริงคุณสามารถทำสกายบล็อกได้นะครับ รู้ไหมเพราะอะไร
สกายบล็อก เหรอคะ
สามารถทำใน Overworld ได้นะครับ แค่หาบล็อกลอยแล้วก็เรามาทำสกายบล็อกเลย ยังไงผมเห็นบล็อกลอยแล้วอยู่หนึ่งบล็อก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว ซี ไว้ค่อยลง ใน description นะครับ วันนี้ อาจจะไม่ได้ทันสร้างสะพาน อันใหม่แค่มารื้อสะพานอันเก่าอ้าว
เอาไปกัน
พิก พิกแอค พังเร็วที่สุด ผม เบื่อตอนตรงอันนี้ ตรงที่ ขุดแล้วตก ขุดแล้วตก
เดี๋ยว
มีคนบอกขุดแล้วเหนื่อย
แต่ของผมกดแล้วตก โอเค จะไปทางไหนล่ะครับสะพานใหม่
โอ้ย เกือบตก
ตกแล้ว
ที่จริงผมอยากสร้างเป็นริมน้ำแต่มันเปลืองอันนี้อะเปลือง ไม้ แป๊บ
คุณใส่ชุดก่อนก่อน ได้เปล่า เห็นได้ชัดเลยว่าเราจุดออกซิเดียมได้แล้ว
เพราะว่าผมอยากให้ตรงนั้นมัน โอเค เหล็กเสร็จแล้ว แล้วก็เอาทองไป
ลองไปเผาอีกสิบก้อน
แป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอค้าเป็น ฟัวเหล็ก แล้วก็ค้าเป็นกางเกงเหล็ก
แน่ใจนะว่ากางเกงทำได้แล้ว เฮ้ย ที เอ็น ที
ที เอ็น ที ผมเอามาจากปราสาท อย่างที่บอกกัน ไปคลิปที่แล้ว
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะรีวิวเวอร์ชันหน้าแบบแบบไม่สดสดร้อนๆเพราะ
เพราะว่า
เรา
เพราะว่าผมบางครั้งผมกดฟอร์มอัปเดตแล้วมันเวอร์ชันเก่า ผม
ใช่
ผมก็เบื่อ
เบื่อมากจน
ก็ต้อง โอ้ย ที่ขุด ที่ขุดเหล็กเร็วเกินไปจนขุดเลย เอา
เออในตอนนี้ ในตอนนี้ผมคิดผมแค่ใช้ แค่ใช้ที่ขุดหินก็พอแล้ว ไม่ต้องเปลืองเหล็กเปลืองทองเลย
ผมแค่อยากจะใช้อันนี้
ตอนนี้ ได้ข่าวว่าโจอี้สลาสิบสี่มีคนบอก บอกข้อความมาแล้ว ชื่อ เจ อาร์ เป็นเพื่อนผมนั่นเอง
เป็นเพื่อนผม
ถือว่าดีอยู่เพราะไม่เคยมีใครบอกคำถามเลยอืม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 คุณน่าจะขุดหน้าดินไปให้เยอะๆนะครับ
ผมอยากได้อันนี้มากที่สุดเลยครับ การ การอดนอนในไมน์คราฟต์
ใช่มันจะได้
สมกับชีวิตจริง
ใช่ในมันครับเฮ้ยคุณดูตรงนั้นสิ
ตรงไหน
นั่นไงออกซิเจนลอยได้
ออบซิเดียมลอยได้
เป็นมุกที่ตลกมาก
มีแต่บล็อกลอยได้ไม่มีออบซิเดียมลอยได้
สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ
งั้น
มันเดินออกไปข้างนอกแล้วจบ
จะเพิ่งครับ
คลิปเลย
ผมจะ
โอเคไปโอเคอย่างก่อนอื่นเราก็ต้องปาไข่ใส่ออกซิเจน
ใช่ครับ ปลาไข่และไก่เกิด เอาไม่โดน
เอาไม่โดนออกซิเจน
โอเค ผม บอกหรือยังครับ บอกอันนี้หรือยัง บอกบอกไปเถอะ ก็คือคำผมเคยบอกหรือ ไม่เคยบอกไม่รู้ ผมจำไม่ได้แล้ว บอกว่า ปลาไข่อันหนึ่งเกิดสี่ตัว นี่อาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะครับ
ปักของไก่
อุ้ย
กดที่คลิกค้างเลย
อย่าคิดค้างเดี๋ยวมันโดนแล้วมันออก
โอเค
โอเค
เราก็พัฒนาไปเลย
เลย โอ้ย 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 กดผิด แป๊บ
ก็ตอน
โอเค
นี้
ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
ดูเหมือนสตีฟจะมีหนวดน้อยลงนะครับ